สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วล่ะครับ อีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าฤดูหนาว แล้วก็ฤดูแล้งนะครับ กล้วยไม้ต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มทิ้งใบแล้วก็ผลิดอกบานเป็นต้นว่าเนี่ยเอื้องสายโอโน่ เอื้องสายเนสเตอร์ เอื้องสายคลั่งสั้น ซึ่งกล้วยไม้เหล่านี้จะมีกลิ่นหอมครับ นี่ครับก็เป็นเอื้องสายโอโน่ แล้วก็ นี่มันจะเป็นเอื้องสายเนสเตอร์นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นเอื้องสายเนสเตอร์เชียงใหม่ ซึ่งสีสันเนี่ยจะสวยงามและข้อสำคัญก็คือกล้วยไม้กลุ่มนี้กลุ่มเอื้องสายเนี่ยนะครับ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ หรือบางชนิดก็หอมแรงเลยล่ะครับ อย่างเป็นพวกว่าโอโน่หรือเนสเตอร์เนี่ยก็จะหอมแรง คลั่งสั้นนี่ก็จะหอมแรงนะครับเนี่ยอันนี้คลั่งสั้นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือประมาณมกราเนี่ยพวกตระกูลช้างต่างๆ อันนี้ช้างแดง ช้างเผือก ช้างเผือกก็สีขาวเนี่ยนะครับ ช้างกระนะครับ กระนี่ก็จะเป็นอันนี้ช้างชมพู นะครับ ช้างกระก็จะมีสีแดงนี่ แล้วก็มีสีขาว ช้างพลาย ช้างส้ม พวกตระกูลช้างต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะบานประมาณ เดือนมกราคมนี้ช้างแดงเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ประมาณตุลาคมเนี่ยก็จะเริ่มมีตุ่มตาดอกแล้วล่ะครับ ท่านผู้ชมครับ ตระกูลช้าง ตระกูลโอโน่เอื้องสายเนี่ยจะมีกลิ่นหอมจะบานต่อเนื่องกันเลยนะครับ พอช้างเริ่มโรยพวกโอโน่พวกเอื้องสายต่างๆเนี่ยก็จะผลิบานอันนี้ช้างชมพูเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ ตระกูลอัยเรศอัยเรศนี่ก็จะบาน ช่วงหน้าฝนนะนี่อันนี้จะเป็นช้างชมพูครับ ผมก็เอาหน้าเข้าไปแนบ กับกล้วยไม้ด้วยนะครับ ก็หลงไหลในช้างเผลอแป๊บเดียวเนี่ยช้างก็จะบานอีกแล้ว อันนี้อัยเรศนะครับอัยเรศนี่ก็จะบานช่วงพฤษภาคมนะก็ ทั้งโอโน่เอื้องสายโอโน่ผสม แล้วก็พวกช้างต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้อัยเรศนะครับเนี่ย พันธุ์ที่ขายเนี่ยตะกร้าหนึ่งก็150 บาทเนี่ยนะครับเนี่ย พวกนี้ไม่ต้องการเครื่องปลูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกอัยเรศส่วนอันนี้จะเป็นเอื้องสายเนี่ยนี่ผมถ่ายประมาณตุลาคมนี่แหละครับ ใบมันยังไม่เหลืองนะฮะอีกไม่กี่เดือนเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยนะครับเนี่ย พอลมหนาวมาเนี่ย พวกเอื้องสายเหล่านี้ก็จะทิ้งใบ นะเหลือแต่ก้านเนี่ยนี่เป็นโอโน่นะครับเอื้องสายไหมไกรฤทธิ์นี่จะเป็นโอโน่นะครับ อันนี้พันธุ์ที่แบ่งขายเนี่ยนะครับ เนี่ยก็เดี๋ยวใบมันจะร่วงหมดเลยจะเป็นสีเหลือง แต่พวกช้างเนี่ยจะไม่ทิ้งใบ ช้างก็จะออกดอกเลยนะครับออก ช้างเนี่ยตอนนี้แทงตุ่มตาดอกหมดแล้วละครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเอื้องสายโอโน่เอื้องโอโน่ผสมครั่งสั้นเนสเตอร์สายไหมไกลลิศ เนสเตอร์เชียงใหม่ โอโน่ผสมสายเมืองงาวอันนี้ช้างเนี่ยครับเนี่ยตะกร้าหนึ่งขนาดนี้ข้างละประมาณ 4-5 ใบเนี่ยนะครับก็8ใบเนี่ย อายุของช้างพวกนี้ก็ 4-5 ปีแล้วล่ะครับแทงตุ่มตาดอกหมดแล้วนี่นะครับถ้าติดต่อพันเนี่ยนะครับก็ติดต่อกับคุณเรได้เลย 0955046635 10 กอขึ้นไปเนี่ยไม่คิดค่าส่งนะครับกอละ150 บาทเท่านั้นเองครับ
ถ้าสนใจพันธุ์สามารถติดต่อมาที่เบอร์ 0955046635 นะครับ แอดไลน์ได้ด้วยนะครับเบอร์นี้ ถ้าสนใจพันธุ์ โทรติดต่อมาที่เบอร์ 0955046635 ครับ หรือแอดไลน์มาก็ได้ครับ ชื่อเลครับ